ใครรู้ทันไหมเมื่อกี้ น่ะเก่งมาก ด้านนี้มันจะเข้าใกล้ไม่ได้นะครับผมขออนุญาตด้วยขอบคุณครับ มามาเบรกดีเจ เฮ้ ที่สองเราได้สบสายตาต้องเข้าใจว่าใครคิดอะไร แต่ฉันรู้อยู่เต็มหัวใจว่าเราควรจะหยุดไว้แค่นั้น Yeah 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 มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่ยอมให้เรานั้นเคลิ้มไปมันเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความรักและความใคร แม้เธอคือความงดงามแต่ที่ฉันเคยตามหาเพียงไร แต่ฉันต้องทำใจให้ได้เมื่อทำให้เธอเป็นของฉัน Yeah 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 ไหนๆลงไป มันเป็นเส้นบางๆที่กั้นระหว่างความรักและความใคร Hey yeah มา อยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นเธอสำคัญนะและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่แม้ว่าวันไหนจะ ว่าฉันรู้ว่าวันของเราที่เราคอยนั้นช่างคุ้มเพียงไร ถ้าร่างกายไม่ฟังหัวใจมันก็คงไม่ใช่คำว่ารักมาแรงขึ้นแล้วนะ มันเป็นเพียงแค่บรรยากาศที่รอให้เรานั้นเพ้อไป Hey yeah yeah มาอยากให้คืนนี้ของเราเป็นคืนที่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนจะ ไหนใครมีค้อนบ้างยกขึ้นสูงๆให้กันดูหน่อยฮะ ไหนไหนไหนยกมายกมา น่ารักมาก มา มาช่วยกันร้องท่อนสุดท้ายดังๆฮะไปที่คืนนี้ของเรามา ไม่ใช่หนึ่งคืนเท่านั้นอยากให้เธอรู้ว่าฉันนั้นเธอสำคัญและมีความหมายเพียงใด ให้มันเป็นคืนหนึ่งที่ได้โรแมนติกกับเธอก็พอรู้ไหม เพราะรักของเรายิ่งใหญ่มากกว่าวันไหนจะ ยังมีแรงกันอยู่ไหมครับ มีแรงขอเสียงอะไรอีกรอบหนึงบ้าง ไปสนุกกันต่อเลย ร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ มา ใส่ท่อใส่ท่อ อยู่อยู่ใจก็ตึกตักก็เป็นเธอมันน่ารักดีอยู่กันสักพักอยู่ให้ผมรักกันนะอยู่อยู่เข้ามาใกล้คุณไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยสิได้ได้ได้ มา ช่วยกันร้องดังๆนะฮะ ไป เรื่องราวร้อนแรงจะแซงใครทุกคนนะ ยิ่งเธอผจญเข้าจากที่ที่พบเจอ โยกที่ย้ายที่เล่นเอาใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอเพราะว่า อย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกก็รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยดังๆว่า มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม โอ้ใจมัน จังหวะ แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไงโอ้ทำไมต้องมาอายล่ะก็แค่อยากจับจังหวะก็ก็จับได้ไหมล่ะก็แค่อยากจับจังหวะทุกที่เราไอ้วะคิดหน่อยกันได้ปะล่ะส่งสัญญาณให้รับทราบได้ได้ป่ะอยากเดินไปทางนู้นจังเลยขอบคุณลาที่สุดนะฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มามามา โอ้ ขอบคุณครับ ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกอย่าโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาลวดลายล่องลอยไม่ชัวร์เพราะว่า มามามา คงต้องลองลองต้อง กันดูหน่อย รักหรือจะหลอกอยู่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยว่า มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม โอ้ใจมัน เป็นจังหวะ เอาแล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง ไม่ได้บ้าง มาเล่นให้ใจว่า ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม มาอีกใจมัน จังหวะ เอาแล้วเธอละเอาเป็นจังหวะยังไงมา Yeah. มาเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้โอ้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม เอาใจมัน จังหวะรักแล้วเธอละเป็นจังหวะยังไงอ่ะ มา Come on. Let's go. ขอบคุณครับ ยังมีแรงอยู่ไหมมีแรงขอเสียงในรอบนะ ขอบคุณนะ นี่ต้องพูดเลยนะฮะว่าจริงๆกั้งห่างหายไปนานนะนี่กลับมาเต้นนะธรรมดาจะรู้สึกเหนื่อยแล้วแน่นอนตอนนี้นะแต่วันนี้ไม่รู้สึกเหนื่อยสงสัยเป็นเพราะความรักของทุกๆคน โอเค เรียบเรียงอยู่ถูกด้วย <laughs> ยังไม่เหนื่อยกันใช่ไหมครับ อะไรนะ ยังไม่เหนื่อยเลย เฮ้ยเสื้อกั้งเริ่มเปียกแล้วมีใครจะไปซื้อเสื้อกั้งไหมนะ อ๋อคิดดังไปหน่อยนะด้วยฮะ เมื่อกี้ขอผ้าตอนนี้ขอขวดน้ำ ให้ให้จิบกันคนละจิบอย่างเงี้ยไหม ยังมีอีกหลายเพลงเนาะ เอาล่ะยังมีแรงอยู่จริงๆนะฮะ เพลงต่อไปนี้นะครับผมเป็นเพลงที่เต้นเหมือนกันนะถ้ามีแรงนี่ต้องช่วยเต้นโอเคป่ะ เสียงไม่ดังเลยโอเคไหมครับ ไปฟังกันเลยครับผม อุ้ยมีคนแอบบอกเนื้อเพลง เปลี่ยนเพลงครับ ฝากเลี้ยงครับผม หมาพอชหมาพอชขอฝากเลี้ยง มา ร้องได้นะ คือว่าสวัสดีทุกคนที่เพิ่งมาใหม่นะครับยกมือยกมือได้ ยกแค่ อ้าวอ้าว ไปเลยไปไปเลยไป ถ้าทางที่เอาไม่อยู่น่ากลัวจะดูไม่จืดหัวใจเจ้ากามมาถูกเธอยึดไปเมื่อวานนี้หัวใจที่สน เด็กในทางใดๆคนอื่นควบคุมไม่ดีก็ยังนี้ก็ยังหลุดหายไป เอาดิเอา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  ให้ใจกลับมาเหมือนเก่าก็ยังกลัวกลัวกลัวกล้าให้มันกลับมาก็ไม่รู้มันจะมาไหมถ้าเธอไม่ยอมให้กลับหรือมันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหนให้มันอยู่พร้อมกันบ้าง ดับขึ้นดิ อยู่กับฉันมันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นมันต้องวางไปเจอเอียง ขึ้นมาไป ไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจเอาไปเลยไปไปเลยไปไปเลยไปฉันจะคอยดูแลไปเลยไปใจงอแงตามเธอใจแล้วก็เลยตามใจ ยังไม่จบนะ มา ขอดูมือคนที่ยังมีแรงได้ไหมฮะยกมือขึ้นสูงๆยกมือขึ้นสูงๆมายกมือขึ้นมา สุดยอดมาก ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นนะเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอเพราะว่า ชีวิตนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะ ก็ยังไม่รู้ แต่เธอถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งแล้วก็หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ยังมีแรงกันอยู่จริงไหมฮะมีแรงพอจะได้อีกรอบหนึ่งได้ไหม เรียกได้ว่าสุดยอดนะฮะนานๆทีจะมานะครับวันนี้นะฮะอยากเห็นภาพบรรยากาศสวยๆกลับไปนะฮะท่อนต่อไปนี้นะครับ ยกมือขึ้นมาสูงๆสองด้านเลยครับผมสองด้านสองด้านยกมือให้กั้งหน่อยนะยกมือให้กั้งนะข้างบนนะครับยกมือได้นะฮะยกมือนะเราจะมาตบมือพร้อมกันนะห้าหกเจ็ดแปด ขอบคุณครับขอบคุณนะมา บอกมาขึ้น หมดคืนนี้ บอกได้กี่ครั้งอะฉันฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ขอบคุณครับ
มาแล้วเรียบร้อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บอกว่าคืนนี้
เป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวขออนุญาตได้ไหมคะ
ขออนุญาตพี่นัทยังไงคะ
ต้องเช็ดหน้า
คือแบบ กั้งเต้นแบบเหงื่อออกเยอะมาก
ไม่ได้อยากทำหน้าที่นี้
นาทีนาที
อ๋อ
ประมูลผ้าผืนนี้หนึ่งหมื่นบาทค่ะ
โอ้มีคนยกมือด้วยนะฮะ
เอาเดี๋ยวจะเอาเหรอ
มีคนยกมือด้วยนะครับ
ขอผ้า
ฮะ ฮะ
น้องคะตัวพี่ก็อยากได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ต้องฟาดฟันกันนิดนึงอะค่ะ
เออ
อ่านิดนึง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 นิด
ครับได้เลยครับ
นิดนึงนิดนึงโอ้โหน้องแบบเต้นเหนื่อยมาก
นึง งานละเอียดงานละเอียด
สามร้อย ตรงนี้ด้วยครับข้างในด้วยครับ อ๋อ ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ฟังฟัง
อ๋อครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฟังอย่าเล่น พี่คิดจริง
พี่คิดจริงนะ
นี่คือ
ทุกอย่างพี่คิดจริงหมด
พูดพูดเล่นนะคนนี้เอาจริง
พี่เป็นคนจริงพี่อะไรคะอะไร
มือหนึ่งอ่ะมือหนึ่งน้องน้อง
พี่คะ
ว่าขอจับมือขอจับมือ
ดึงดาวดึงดาว
ขอจับมืออ่ะค่ะ
ไม่เขาจับมือ เขาไม่จับพี่นะ
ดูเหมือนโดนรังเกียจมาก
เขาจับมือกั้ง
ได้ครับเมื่อกี้ได้จับมือกันไปแล้วเนาะ
อ่าอ่านิด
ถามน้องกั้ง
ครับ
นึงวันนี้แล้ว
นิดนึงดีกว่าน้องกั้งวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
หล่อรู้อยู่แล้ว
เขินเลย
แป๊บแป๊บนะแป๊บนะพี่ขอขายของแป๊บเดียว
จ้า
พี่ขอขายของแค่
เดี๋ยวเวลาหมดเดี๋ยวเวลาหมด
แค่นาทีครึ่ง
prime time prime time มาก
ให้น้องๆได้รู้จักเมืองไทยประกันชีวิต
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่ปล่อยฟรีเลยคราวนี้
ได้เลยได้เลย
โอ้โห
กั้งคะมุมมองประกันชีวิต
ครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ของกั้งเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วการเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับแฟนคลับเป็นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
คะ อ่าฮะ
อบอุ่นใจครับรู้สึก
นี
ครับ
แบบว่าถ้ามีอยู่เราก็จะอบอุ่นใจใช่
่
โอ
ไหมฮะบางทีว่า
ค่ะ
้
เอาจริงเลยในชีวิตเราเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะฮะบางที
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็อาจจะเดินปุ๊บอุ๊ยขาพลิกอะไรอย่างเงี้ย
เออเผ็ดสิพริกอ่ะขาพลิก
ครับผมเลย แหม
พี่จะคอยดูแลให้
โอ้
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ในตัวแทนประกันไงก็จะคอยดูแล
ใช่
อ๋
ให้ใช่
ครับถูก
อ
ไหม
ต้องครับก็เลยต้องบอกเนี่ยแหละครับเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ว่าถ้าสมมติเรามีอยู่เราก็จะอุ่นใจ
ค่ะ
จะใช้ชีวิตแบบมีความสุขเจ็บป่วยก็
ครับผม มีความสุขได้อย่างเต็มที่
ต้อง
ให้เมืองไทยประกันชีวิตช่วยดูแล
ถูกต้องครับ
ค่ะ
อุบัติเหตุก็ให้เมืองไทยประกันชีวิตช่วยดูแล
ค่ะ
ทำงานเยอะๆเก็บเงินก็ให้เมืองไทยประกันชีวิตวางแผน
ใช่ครับ
ดูแลได้ทุกอย่าง
ให้
ใช่ครับ
เพราะ
เลย
ผม
ฉะนั้นเราเลือก
ค่ะ
เดี๋ยวก้าวพูดให้เดี๋ยวก้าวพูดให้เพราะฉะนั้นเราต้องเลือก ถูกต้องครับ
เอาทิชชู่มาเอาทิชชู่มาเอาทิ้งไปแล้ว
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก